กราบสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง The Daonuea Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ppsspp ในเกม มาสไรเดอร์ นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นคาบุโตะนะครับ
天の道を行き、すべてを司る。
ร่าง hyper นะครับ กับกาแท็กนะครับ วันนี้เราจะเอามา fight กันนะครับ
釣りができそうなところがいいけど。
เลือกด่านที่เป็นสว่างนะครับ
俺に勝てると思っているのか。
คาบุโตะ
お前を超えてみせる。
ไปแล้วนะครับ อ้าว ผมโดนกาแท็กฟันแล้วนะครับ จังหวะนี้คาบุโตะเอาแล้วนะครับ Rider Kick Rider Kick คิกอีกทีนะครับ คิกสามครั้งเลย ปังปังอืม เอ้ยสับหนึ่งสับหนึ่ง อ่าอ่า ท่านี้เลย อืม Hyper Cat Off เลยนะครับณจังหวะนี้ ไฟที่สองนะครับ ไฟที่สองอือหืออือหือ อือหืออือหืออือหือเจ็บแน่นอนเลยนะครับอือหืออือหือในจังหวะนี้กาแท็กกาแท็กเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่พี่ไม่ให้ใช้ถ้าไม่ตายหรอกนะน้องเอ้ยเอ้ยเออเอือเอือ ถ้าไม้ตายซะเลยนะครับอือหือ
見たか。
ชนะเลยนะครับณจังหวะนี้
やれやれ。
ฟินเตอรี่
キャラクターを選ぶ。
ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ